สระผม ล้างหน้าให้นะนุ่นสิ ล้างหน้า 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 ล้างหน้าให้นะนุ่น ล้างหน้า
สระผมเสร็จยัง
เอาผ้าเช็ดหน้าให้นะนุ่นสิ ผ้าเช็ดหน้า เอาผ้าน่ะเช็ดหน้า ล้างหน้า ผ้าเช็ดหน้า เช็ดหน้า เช็ดหน้า
อ๋อ เสร็จแล้วเสร็จแล้วใช่ปะ
ผ้าเช็ดผมให้นะนุ่นด้วย ผ้าเช็ดผม
โอ้ย สระเบาๆสิ
เอาผ้าเช็ดผมด้วย
โอ้ย โอ้ย อ่ะเช็ดผมให้หน่อยสระผมเสร็จแล้ว
เช็ดผม
เช็ดผมฉันสิ เช็ดผมฉัน
เช็ดผมให้นะนุ่นเลย เช็ดหน้าให้ด้วย เช็ดหน้า เช็ดหน้าให้นะนุ่นด้วย ล้างหน้า แปรงฟันด้วย
แปรงฟันฉันสิ เสร็จแล้วเหรอ
ล้างหน้าให้นะนุ่นเกลี้ยงๆสิ ถูหน้าล้างหน้าให้นะนุ่น ถูหน้า